7 วิธีเช็คร้านค้าออนไลน์ว่าร้านโกงหรือไม่ 1. ตรวจสอบชื่อร้านและเบอร์โทรใน Google แค่พิมพ์ชื่อร้านชื่อบัญชีหรือเบอร์โทรใน Google หรือเข้าเว็บไซต์ blacklistseller.com ซึ่งเป็นเว็บรวมรายชื่อมิจฉาชีพออนไลน์ ก็จะรู้ได้ทันทีว่าร้านนี้มีประวัติโกงหรือไม่ 2. ดูรีวิวจากลูกค้าจริงไม่ใช่รีวิวปลอม รีวิวที่น่าเชื่อถือจะมีรูปจริงคำพูดที่หลากหลาย และดูเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ข้อความสั้นๆ ที่ซ้ำกันหรือดูเหมือนเขียนเองทั้งหมด 3. ราคาถูกเกินจริงเสี่ยงโกง ของแบรนด์ดังที่ราคาถูกกว่าท้องตลาดมาก เช่นมือถือราคาไม่ถึงครึ่งของปกติให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจเป็นกลลวง 4. ไม่มีหน้าเพจหรือเว็บไซต์ชัดเจน ร้านที่ไม่มีข้อมูลติดต่อไม่มีชื่อเจ้าของหรือไม่มีที่อยู่แน่ชัดมักตั้งขึ้นมาหลอกแล้วหนีได้ง่าย 5. ดูความน่าเชื่อถือของเพจไม่ใช่แค่ยอดติดตาม เพจที่เพิ่งเปิดใหม่ หรือมียอดติดตามเยอะแต่ไม่มีคนคอมเมนต์ ไม่มีคนแชร์หรือปิดคอมเมนต์ไว้ทั้งหมด ให้สงสัยว่าอาจปั๊มยอดมาหลอกสร้างความน่าเชื่อถือ เพราะเพจจริงมักมีคนมีส่วนร่วมจริงไม่เงียบผิดปกติ 6. ไม่ยอมให้เก็บเงินปลายทาง ถ้าร้านปฏิเสธระบบเก็บเงินปลายทางและยืนยันให้โอนเงินก่อนเท่านั้น โดยไม่มีหลักประกันใดๆ แสดงว่าเสี่ยงมากที่จะถูกโกง 7. สังเกตอีโมจิโกรธในโพสต์ถ้าเยอะให้สงสัยไว้ก่อน หากโพสต์ของร้านมีแต่คนกดอีโมจิโกรธแต่ไม่มีคอมเมนต์ ที่แย่อาจเป็นเพราะเพจลบหรือซ่อนคอมเมนต์แชร์ไว้หมดคนเลยกดโกรธแทนการเตือน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา